สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานเบนซ์นะครับ GLC 220D นะครับเนี่ยครับ เรามาดูงานติดตั้งเลยครับ ผมจะให้ดูจากมุมหลังก่อนนะครับลูกค้า นี่ประตูไฟฟ้านะครับ ว่าเราซ่อนสายกันยังไงนะครับ เห็นไหมครับลูกค้าเหมือนเดิมทุกอย่าง ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ตัวกล้องอยู่ตรงไหนนะครับ อยู่ตรงนี้เห็นไหมครับขึ้นมาโผล่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่เห็นสายนะครับ ซ่อนให้เรียบร้อย แล้วก็มุมมองของกล้องหน้านะครับ เห็นไหมครับ จะไม่เห็นตัวกล้องนะครับ ตัวกล้องจะอยู่หลังกระจกพอดีนะครับ เรามาดูตัวกล้องกันเลยนะครับลูกค้า เนี่ยตัวกล้องจะอยู่แถวนี้เลยนะครับสำหรับเบนซ์นะครับ อันนี้คือใหม่ป้ายแดงเลยครับ เก็บงานให้เรียบร้อยแอร์แบ็กซ้ายขวานะครับหลบสายแอร์แบ็กให้นะครับ ตัวกล้องอยู่ตรงนี้เลยเห็นไหมครับ อยู่ตรงกลางเซ็นเซอร์พอดีนะครับ เห็นไหมครับไม่รบกวนเซ็นเซอร์นะแล้วก็กล้องหลัง อันนี้เปิดขึ้นอยู่นะมองไม่เห็นนะครับ จะอยู่ข้างหลังแบบนี้เลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมปิดลงให้ดู นี่ครับตัวกล้องหลังเมื่อปิดลงจะเห็นแค่นี้นะ มองมาจากด้านหลังนะครับส่องเห็นไหมครับเก็บสายให้เรียบร้อยไม่เห็นสายนะครับ แล้วก็มุมมองแถวด้านหน้า เก็บให้เรียบร้อยนะครับแอร์แบ็กนะครับเห็นไหมครับตามขอบต่างๆนะครับ ไม่แคปสายไฟนะครับ ไม่ตัดต่อนะครับ สนใจก็ติดต่อทางเพจ เข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ